สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของการเมืองครับท่านก็ยังคงเป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลายๆเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของอะไรวะเนี่ยตอนนี้ครับท่านโอ้ยหลายภาคส่วนนะเนี่ยก็ได้ออกมาขยับนะครับท่านผู้ชมปมม็อบสนธิลิ้มทองกุลอะไรประมาณนี้ว่าเฮ้ยมันจะมีออกมาเดินหรือไม่แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าหลังจากได้โผล่นะครับท่านผู้ชมไปยื่นหนังสืออะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วแพทองธารลงมารับเองไหมจ๊ะเนี่ยเมินนะครับท่านผู้ชมส่งนายสมคิดเชื้อคงอะไรลงมารับประมาณนี้ครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ามาแล้วจ้าสนธิลิ้มครับท่านลั่นนะเนี่ยไม่รีบว่าเฮ้ยหลังนายกอิงเมินเปิดเวทีถกปม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยืนยันย้ำหนักแน่นลงถนนแน่แน่ถ้าอะไรจ้าแน่ถ้าถึงขั้นเสียดินแดนอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วประชาชนหลายภาคส่วนก็แห่ถามอีกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้มันยังไม่มีการเสียดินแดนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเนี่ยอยากจะไปม็อบนะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้จะได้เห็นม็อบเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อีกบางส่วนละจ้าอีกบางส่วนก็ตรงข้ามกับอันแรกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยพวกม็อบนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งออกมาเว้ยเฮ้ยประเทศชาติกำลังไปได้สวยอีกฝากหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยออกมาไวๆเกินเลยทีเดียวนะเนี่ยอย่ามัว อะไรวะเนี่ยพูดเก่งอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปห้ามเขาอย่างไรดีครับท่านมาจากไหนจ้ะเนี่ยเสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับท่านอะไรประมาณนี้โอ้ยก็มีการท้าอะไรวะเนี่ยดีบุ่งดีเบตกันนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วตอนนี้จะเป็นผือต่อจ้าสำหรับม็อบก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะเนี่ยบางฝ่ายครับท่านก็วิเคราะห์นะเนี่ยม็อบเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติได้ลงถนนแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติไม่ปังปริเย่นะเนี่ยอาจจะได้ลงทะเลอีกบางส่วนละจ้าอีกบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยม็อบต้องยิ่งใหญ่แน่นอนกันเลยทีเดียวดูแบบคอปทสิไม่ใช่ ไม่ได้ ดูดูแบบคอปทไม่ได้นะครับท่านผู้ชมต้องดูแบบสุเทพเทือกสุบรรณไว้อะไรประมาณนี้แล้วมันจะเหมือนเดิมอีกไหมจ๊ะน่าจะยากแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะเนี่ยก็มีคนติดต่อหาผมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวน้องหนูถามมีอะไรจ๊ะพี่เนี่ยช่วยสืบหาหน่อยได้ไหมว่าสุเทพเทือกสุบรรณตอนนี้เขาหายไปไหนรู้สึกว่าไปพัฒนาการการศึกษานะครับท่านผู้ชมถามสำหรับตัวเขาเองหรือเปล่าบอกรู้สึกว่าจะเป็นสำหรับเยาวชนอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านที่ไหนจ๊ะเนี่ยสุราษฎร์ธานีอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้ประชากรบางส่วนนะครับท่านผู้ชมที่เคยออกมาเป่านกหวีดแขวนนกหวีดเป่าอะไรประมาณนี้ถามมีอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยออกมาโวยวายนะครับท่านผู้ชมสุเทพทิ้งมวลชนไปได้ผือว่าเนี่ยทำไมสุเทพเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านก็เวียนว่ายวกวนจนเหมือนเดิมกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโอ้ยข่าวนี้นะเนี่ยสลิมหลงเข้ามาฟังท่านอาที่เจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะเนี่ยมีการถามไถ่นะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะเนี่ยทักษิณครอบงำอีกแล้วใช่ไหมถามครอบงำเรื่องอะไรจ้าหลังจากมีข่าวเข้ามานะครับท่านผู้ชมนายกอิงแพทองธารชินวัตรครับท่านคว้าอันดับที่ยี่สิบเก้านะเนี่ยสตรี ทรงอิทธิพลจากร้อยคนทั่วโลกแห่งนิตยสารฟอบนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็โดนเป็นที่ตั้งคำถามอีกแล้วถามตั้งคำถามว่าอะไรจ๊ะตั้งคำถามว่าตอนนี้นะเนี่ยทักษิณซื้ออีกแล้วหรือเปล่านะครับท่านเฮ้ยซื้อก็ดีเลยนะเนี่ยถามซื้ออะไรบ้างถึงจะดีจ๊ะต้องซื้อทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมอะไรที่มันขัดใจลอดช่องสลิมอะไรประมาณนี้ทักษิณซื้อไปแล้วใช่หรือไม่อะไรประมาณนั้นทักษิณซื้อไปแล้วหรือไม่อะไรประมาณนี้แต่ว่าทักษิณก็อย่าลืมนะถามอย่าลืมอะไรจ๊ะเนี่ยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยซื้อฟอบซื้ออะไรไปแล้วเนี่ยตามที่เขากล่าวหานะเนี่ยก็มาซื้อของของผมบ้างก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ดิ้นเฮือกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอยากจะเออว่าเฮ้ยเฮ้ยปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมผมเป็นแฟนคลับของเขาอยู่นะเนี่ยซื้อเห็นข่าวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังประชาชนทั้งหลายก็เหลือเกินนะครับท่านบอกว่าเนี่ยเจ๊ปองสุดยอดมากเลยถามสุดยอดยังไงวะแต่ว่าไม่มีคำตอบนะครับท่านผู้ชมเห็นเขาไปตัดลง ติ๊กต็อก อะไรประมาณนี้เจ๊ปองใส่เสื้อนะครับท่านผู้ชมลายสก๊อตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนายกอิงแต่งตัวเนี่ยดูแย่มากๆเลยอะไรประมาณนี้หรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแกก็วิพากษ์วิจารณ์ไปครับท่านไอ้มือดีบางคนนะเนี่ยเหลือเกินอีกแล้วถามเหลือเกินยังไงวะเนี่ยโมยก็ได้เหมือนกับว่าเหมยเป็นรูปนายกอิงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเครื่องหมายความคิดเออว่าอย่างไรจ้าไอ้ป้าตัดอ้อยอะไรประมาณนี้โอ้ยก็สรรหานะครับท่านผู้ชมแล้วเหมือนไหมจ้าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านประชากรที่ผมเคยเห็นนั้นเนี่ยบางส่วนที่เขาตัดอ้อยนี้ก็มีแต่สาวงามนะครับท่านถามสาวงามยังไงวะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านแพทองธารชินวิทย์ลั่นนะเนี่ยไม่ใช่แพทองธารชินวัตรเว้ยเฮ้ยชินวิทย์ไม่มีครับท่านดีใจนะเนี่ยติดอันดับยี่สิบเก้าสตรีทรงอิทธิพลโลกครับท่านเมินสลิมไม่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกูเมินสลิมไม่มีแล้วก็บอกว่าเนี่ยภูมิใจคำว่าไทยแลนด์นะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรออกมาอีกจ้าเดี๋ยวก็น่าจะมีพวกสื่อแบบสุทธิชัยหยุ่นนะครับท่านผู้ชมสุทธิชัยแหย่งอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับถามมีอะไรอีกแล้วจะมึงออกมาหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียวนะเนี่ยงอกบนหัวก็ไม่มีแล้วถามทำไมเป็นแบบนั้นคุณหาว่าผมไม่มีงอกบนหัวได้อย่างไรก็เห็นหัวกับบานมึงนะเนี่ยผมยังไม่กล้าขึ้นเลยอะไรประมาณนี้โซเชียลเขาถกกันแบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมไปไกลกันแล้วนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าผมก็อยากจะเดินอีกแล้วถามมึงเดินไปทุกที่เลยนะจะให้สันติไมตรีกันใช่หรือไม่ เดินไปข้างหน้าแล้วยังไงต่อจ้าแล้วก็เดินมาข้างหลังนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านเดี๋ยวจะมีออกมาอีกแล้วนะเนี่ยทำไมนายกอิงพูดคำว่าไทยแลนด์ไม่ดีอะไรประมาณนี้ทำไมออก accent ไม่สวยงามอะไรประมาณนี้มันก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วทำไมมันต้องเอาเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งแบบนี้มาจ้าเพราะว่ามันยังหาเรื่องดีๆไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเรื่องที่แบบว่าเนี่ยเฮ้ยรัฐบาลทุจริตอะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมรัฐบาลทำตัวแบบนี้นะเนี่ยมันเป็นการคดโกงมันยังหาไม่เจอหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องยืนยันครับท่านว่ายังหาไม่เจอเอ้ยก็หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากที่หมอวรงค์นั้นเนี่ยปาวรวนาตนนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตไว้เฮ้ยชาวพิษณุโลกได้ไหมถามได้อะไรของมึงวะเนี่ยขออนุญาตไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ โอ้ยสอบตกนะครับท่านแล้วก็ได้มีการบอกว่าเนี่ยเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยมีมือดีแจ้งเข้ามาว่าเฮ้ยมีผู้ประสงค์ดีแจ้งเข้ามาบอกหมอวรงค์เมื่อหลายเดือนก่อนครับท่านตอนพรรคก้าวไกลยังไม่โดนยุบอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยมีผู้หวังดีแจ้งเข้ามาว่าพรรคไทยภักดีของพระท่านนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมครับท่านซึ่งไอ้บางคนก็เหลือเกินนะเนี่ยไปเรียกเขาว่าไอ้หมอตอนควายผมเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวตามเราแล้วเดือดแล้วเป็นอย่างไรต่อ ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้หมอวรงค์ก็บอกนะเนี่ยมีสสบางเขตหรือว่าบางหน่วยไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยกกตมึงมัวทำอะไรอยู่กกตก็น่าจะเงียบนิ่งนะครับท่านผู้ชมคงไม่ให้ความสำคัญเนี่ยมีผู้หวังดีแจ้งเข้ามาว่าคะแนนของพรรคไทยภักดีของหมอวรงค์นั้นเนี่ยคะแนนอะไรวะนับคะแนนหรือว่าอะไรสักอย่างนึงนะครับท่านผู้ชมได้มากกว่าก้าวไกลหรือว่าอนาคตใหม่อะไรประมาณนี้ฟังดอกแรกเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยกระแทกมากลางกระบาลเลยนะครับท่านผู้ชมมันจะไปมากกว่าเขาได้อย่างไรวะเนี่ยเพราะอะไรจ้าโดยอันนั้นก็ได้เยอะนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงไม่แบ่งหมอวรงค์ของผมบ้างเลยเพื่อไทยก็เหมือนกันนะเนี่ยน่าจะแบ่งคะแนนสักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็อีกหลายพรรคการเมืองนะเนี่ยแบ่งไปไหนแบ่งไปให้หมอวรงค์นะเนี่ยเขาจะได้มีที่ยืนนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ที่ยืนมีอยู่ตรงไหนจ้าน่าจะมีอยู่แค่ที่พื้นนะครับท่านเท่าที่มันยืนได้ มันก็ต้องมีที่ยืนอยู่ที่พื้นแล้วอย่างเดียวนี่หว่าโอ้ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นเนี่ยผมพยายามนะครับท่านวันนี้ก็ไม่ได้นอนอีกแล้วถามมึงทำอะไรอีกแล้วจ้ะเนี่ยเปิดพจนานุกรมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้นักร้องคนไหนวะเนี่ยที่ทักษิณชินวัตรมีการเอ่ยถึงนะครับท่านไอ้เมียสามลูกห้าอะไรประมาณนี้ที่หลังทักษิณจะทำแบบนี้นะเนี่ยถามแต่จะทำอย่างไรจ้าอย่าเที่ยวทิ้งปริศนาธรรมนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ได้อีกดีว่าเดี๋ยวพระบินเสาออกมาธรรมะคืออะไรโลกนี้มีกี่วันแล้วก็จะยุ่งอีกนะครับท่านปริศนาธรรมอันนั้นผมก็ยังหาไม่เจอครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็ขายของก่อนนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านโดยวันนี้ปลาเกล็ดขาวอบกรอบเอามาโชว์ไม่ได้แล้วเพราะอะไรจ๊ะกินไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ก็เลยเอาอันนี้มาแทนลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านหลากหลายนะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี อะไรวะเนี่ยลืมอีกแล้วว่ากูอ๋อกล้วยหอมทองอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นธรรมชาติที่ดีครับท่านสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขนุนทอดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันหมึกเบนโตะครับท่านสองร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกป่าวะอ๋อสองร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมมากมายหลายหลากครับท่านขอบคุณท่านทั้งหลายมาอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับท่านผู้ชมหรือว่าสแกนไอ้เขียวๆตรงนี้ก็ได้ครับท่านหรือว่า add ไลน์ Nut View ช็อปข้างบนนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มกันต่อโดยตอนนี้ก็มีการถามหานะครับท่านผู้ชมผมก็ไปหามาให้แล้วหลังจากมีประชากรถามนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยน้องนัทถามมีอะไรเจ้าพี่อ๋อไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเขามาแจ้งข่าวก่อนนะครับท่านบอกน้องหนูถามมีอะไรเจ้าคุณพี่น้องเนี่ยต้องจับตามองนะจับตามองว่าวันที่สิบแปดนี้นะครับท่านผู้ชมที่จะถึงนี้ครับท่านวันนี้เท่าไหร่แล้ววะวันนี้วันที่สิบห้านะครับท่านผู้ชมคาดว่าวันพุธนี้นะเนี่ยจะมีการออกเดินครับท่าน ถามเดินไปไหนอีกแล้วเจ้าเนี่ยท่าเดินแม่มึงคุ้นๆเหลือเกินท่าแบบประวิตรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมยังไม่อาจไว้วางใจได้ครับท่านเนี่ยจะมีการเตรียมออกเดินนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือไม่เดินไปที่ไหนจะเนี่ยที่ปปช หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสนามบินน้ำอะไรประมาณนี้เพื่อจะให้ชี้ชัดมาเลยจงชี้ชัดๆก็ได้ผู้ชมครับถามชี้ชัดหอกดาบอะไรอีกแล้วเนี่ยชี้ชัดว่าเรื่องชั้นสิบสี่นะเนี่ยทักษิณมีความผิดหรือไม่ ถ้าเกิดถามตัวผมนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้นะเนี่ยก็ยังเป็นความฝันใฝ่ของสลิมลอดช่องนะครับถ้ารวมถึงไอ้บรรดาที่โอ้ยไหลไปรวมกับสลิมอะไรประมาณนี้ทักษิณจะต้องจบแล้วด้วยวิธีการนี้ครับท่านเพราะอย่างไรจะเนี่ยโดยตอนนี้พยายามจะสอยนายกอิงก็เอาไม่ลงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีอะไรบางอย่างนั้นเนี่ยหนุนหลังอยู่หรือเปล่าถามอะไรหนุนหลังวะหมอนนะครับหมอนอย่าไปคิดอะไรเลยเถิดครับท่านเฮ้ยบุคคลบางส่วนนั้นเนี่ยก็ต้องคิดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้เพื่อไทยแม่มึงเอ้ยมันแข็งแกร่งแข็งปักเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็มันยังมีพรรคร่วมรัฐบาลอีกหลายพรรคการเมืองกันเลยทีเดียวแบบนี้ใครจะขนคนมาถูกป่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยแบบนี้ก็อาจจะไม่มีใครขนคนมานะเนี่ยเราต้องเดินพันครั้งสุดท้ายแล้วเว้ยเฮ้ยเตรียมเดินครับท่านแล้วถ้าเกิดเดินนะเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหมจ๊ะเฮ้ยถ้าเกิดสมมติปปชบอกว่าชั้นสิบสี่มีมูลหรือไม่มีมูลอะไรประมาณนี้มันก็จะเอาเรื่องนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมาเป็นข้ออ้างในการชุมนุมแล้วคิดว่าจะจุดติดไหมจ๊ะโอ้ยรีบออกกันมาเร็วๆเฮ้ยถามทำไมจ๊ะเนี่ยอย่าดีแต่ปากนะเนี่ยอันนี้ประชาชนหลายภาคส่วนบอกออกมานะครับท่านผู้ชมเขาก็อยากจะไปม็อบเต็มทีกันเลยทีเดียวไอ้เราก็อยากจะรู้อีกแล้วอยากจะไปชุมนุมกับเขาใช่หรือไม่บอกอืไม่ใช่เอาแล้วจะไปทำไมวะเอ้ยจะไปขับผ่านดูนะครับท่านผู้ชมว่าคนเยอะหรือว่าน้อยอะไรประมาณนี้เพราะไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาแล้วจ้าประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่แตกหักกันเองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวระหว่างกวนผู้เฒ่าครับท่านแก๊งของนายหัวชวนของผมนะเนี่ยแล้วก็แก๊งของหัวหน้าพรรคคนใหม่เฉลิมชัยศรีอ่อนเดชอิดขาวทองอะไรพวกนี้เกิดปัญหานะครับท่านผู้ชมคารากระสังครับท่านแปลกปีออกมาเป็นร้อยราวนะครับท่านผู้ชมไปไปมามาประสานกันเป็นรอยร้าวครับท่านมาอีกแล้วจ้าชัยชนะเดชเดโชแห่งประชาธิปัตย์นะเนี่ยโผล่เฮ้ยจี้กกตมึงช่วยเร่งหน่อยรับรองนายวารินนะเนี่ยนั่งนายกอบจเมืองนครศรีธรรมราชหวั่นกระทบ ช่วยน้ำท่วมใต้นะครับท่านอ่าอันนี้ก็เป็นที่อื้ออึงนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีสมรภูมิครับท่านสงครามน้ำลายนะเนี่ยระหว่างนายชัยชนะเดชเดโชแห่งประชาธิปัตย์และใครอีกจ้าอืมถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยพี่ยาสีฟันนะครับท่านผู้ชมยาสีฟันนั้นใครวะเออเทพไทยนะครับท่าน ผมใช้เทพไทยเสมอเทพไทยอะไรวะอันนั้นยาสีฟันนะครับท่านผู้ชมพี่ยาสีฟันนั่นเนี่ยกับพี่อะไรวะกับไอ้นายชัยชนะนั่นเนี่ยก็มาซัดกันไปซัดกันมาเนี่ยมันมีการแจกเงินเว้ยให้หัวละสองร้อยอะไรประมาณนี้ผมเคืองนะครับท่านถามเคืองยังไงวะทำไมผมไม่ได้บ้างนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็อ๋อ ไม่รู้ว่ามีการแจกกันจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้โต้กันไปโต้กันมาอ่ะแล้วรู้สึกว่าคนที่ได้มานี้ก็ไม่แน่ใจว่าของภูมิใจไทยหรือเปล่านะครับท่านตอนนี้ประชาธิปัตย์ออกมาโวกเวกโวกเวกว่าเฮ้ยเนี่ยช่วยรับรองให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมนึกถึงสภาพนั้นเนี่ยเฮ้ยตอนนี้นายหัวชวนของผมจะเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยจิตใจคงระงมนะครับท่านแม่มึงเอ้ยประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยไม่น่าออกไปเป่านกหวีดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็มีนายชวนหลีกภัยด้วยอุตส่าห์เดินนะครับท่านสุเทพอุตส่าห์ลาออกจากการเป็นรองนายกหรือเลขาธิการพรรคอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมวะไม่แน่อ้อตอนนั้นไม่ได้เป็นรองนายกครับท่านลาออกจากเลขาธิการพรรคอะไรสักอย่างนั้นเนี่ยของประชาธิปัตย์ไปก่อม็อบนะครับท่านผู้ชมไล่ยิ่งลักษณ์ไปได้เรียบร้อยแล้วเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์ก็น่าจะเติบใหญ่นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเติบต่ำลงอืมแทบจะซุกหัวหนีกันเลยทีเดียวโอ้ยจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็สิบปีแล้วนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ปีห้าหกอะไรประมาณนี้ตอนนี้ปีหกเจ็ดครับท่านสิบปีสิบเอ็ดปีกันเลยทีเดียวประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรบ้างจ้าจากได้สสร้อยกว่าตอนนี้เหลือยี่สิบกว่าเสียงครับท่านโอ้ยหลายคนก็ถามแล้วเนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์แล้วหรือเปล่าแล้วก็มีตั้งคำถามพ่วงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่ญัตติวาระจรแบบในสภานะครับท่านเฮ้ยตอนนี้แลมโบ้เสกสกลแล้วเนี่ยนักร้องหนุ่มหน้ามนคนเสียงดีทรพี เนรคุณขึ้นมารับรางวัลรางวัลอะไรจ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไอ้ประชาชนหลายภาคส่วนชอบมาบอกแบบนี้นะเนี่ยผมเห็นแล้วก็เคืองเฮ้ยโดยตอนนี้ลำบากแล้วนะครับท่านไม่รู้ลำไอ้อะไรวะอาถรรพ์เสกสกลหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับท่านผู้ชมโอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าหนักหนาสาหัสนะครับท่านขั้นใกล้พรรคจะแตกแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนื่องจากว่าหัวหน้าพรรคครับท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติคนที่สร้างพรรคมานั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อเสกสกลอัฏฐาวงศ์ครับท่านหรือว่าแลมโบอีสานอะไรประมาณนี้ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหานะเนี่ยถามปัญหาจากอะไรวะรู้สึกว่าจะแตกร้าวนะครับท่านผู้ชมกับนายทุนพรรคอะไรประมาณนี้ทีนี้ผมก็มานั่งผูกเรื่องไว้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไอ้พวกพันธมิตรเสื้อเหลืองสลิมกบปสทั้งหลายแหล่ที่เขาไปนั่งกินข้าวนะครับท่านผู้ชมรวมคนทางอะไรวะรวมพลทางความคิดนะครับท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไรดีนะเนี่ยถกกันเรื่องชาติเรื่องบ้านเมืองรักชาติเหลือเกินกันเลยทีเดียวไอ้พวกนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นทีนี้เฮ้ยรู้สึกว่าโรงแรมที่ไปนั้นเนี่ยจะมีการเกี่ยวข้องกับนายไตรรงค์สุวรรณคีรีอะไรประมาณนี้ตามข่าวลือหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่อาจแน่ใจเรื่องนายไตรรงค์เป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้รู้สึกว่าลูกสาวร่วมรัฐบาลอยู่นะครับท่านผู้ชมผมก็จำชื่อแกไม่ได้ครับท่านเป็นโฆษกอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยตอนนี้พรรคของแลมโบอีสานอะไรประมาณนี้หัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมมีการแตกหักกับนายทุนเฮ้ยแล้วผมก็มานั่งผูกโยงนะครับท่านเฮ้ยหรือว่าบอกว่าเนี่ยเฮ้ยพีรพันธ์คุณต้องขึ้นเป็นนายกอันนี้แต่งเรื่องนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องสมมุติเนี่ยพีรพันธ์คุณสนใจไหมจ๊ะถามสนใจอะไรมึงถามกูก่อนนะไม่ใช่เออใช่เหนือสนใจจะขึ้นเป็นนายกไหมจ๊ะ มึงดูเสียงกูดิเสียงกูมีแค่นี้จะขึ้นได้อย่างไรเอ้ย ทำไมไม่กระตือรือร้นแตกหักแตกหักเป็นแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตอนนี้ก็ยับเยินคาลูปี๊บกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ต้องติดตามนะเนี่ยว่าพรรคจะแตกหักหรือเปล่าครับท่านรวมถึงประวิตรด้วยฟังอยู่อย่ายิ้มแต่ว่าตอนนี้เอาเรื่องนี้ก่อนหลังจากที่ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมออกมาโอภาปาใสครับท่านก็มีหลายคนดิ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลายคนไม่ดิ้นครับท่านตอนนี้นะเนี่ยมีการถามว่าเฮ้ยไอ้พรรคร่วมรัฐบาลที่หนีมติครม.ไม่มาประชุมครม.อะไรประมาณนี้ถ้าไม่อยากอยู่นะเนี่ยก็แจ้งอะไรวะเขียนใบลาออกซะเสียนะครับท่านผู้ชมเป็นสัญญาณหรือไม่สัญญาณอะไรจ้าสัญญาณจะถีบหัวส่งพ้นรัฐบาลอะไรประมาณนี้แต่ตัวผมมองนะครับท่านน่าจะยังไว้เฮ้ยน่าจะเป็นการออกมาคำรามอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มาแล้วจ้าอัครเดชครับท่านน่าจะรวมน่าจะมาจากรทสชซึ่งตอนนี้พรรคใกล้จะแตกร้าวแล้วนะเนี่ยแจงวุ่นเลยครับท่านพรรคที่ทักษิณหึ่มนะเนี่ยไม่ใช่พรรคตัวมันเองยืนยันรัฐมนตรีนะเนี่ยสองรัฐมนตรีแจ้งลาล่วงหน้าครับท่านอนุทินเป็นอย่างไรจ้าอ่าอันนี้ก็เป็นที่พูดถึงมากที่สุดนะครับท่านผู้ชมหลังจากทักษิณครับท่านออกมาส่งสัญญาณอะไรประมาณนี้อนุทินแจ้งเหตุผลที่เข้าประชุมช้านะเนี่ยเหตุติดนัดหมอครับท่าน ไม่ใช่หมอว่าลงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมตอนนี้ผมเป็นโรคซาดิสแล้ววะเนี่ยถามซาดิสยังไงวะพอพูดถึงหมอก็จะไปเป็นหมอว่าลงอย่างเดียวแล้วนะครับท่านเออว่าลงมึงรอบหน้าเข้าสภาให้ได้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปช่วยเลือกถามเลือกให้มันเข้าหรือเปล่าบอกไม่แน่เหมือนกันอ่าอนุทินมีนัดติดหมอเชื่อทักษิณชินวัตรพูดนะเนี่ยไม่ได้พุ่งเป้าภูมิใจไทยเออแล้วพุ่งเป้าใครวะเนี่ยเอ้ยก็น่าจะพุ่งเป้าภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่พรรคร่วมจะแตกไหมวะเนี่ยตอนนี้นะครับท่านอืมยังไม่น่าจะแตกกันง่ายๆครับท่านอาจจะเป็นการออกมาขบเหลี่ยมเฉือนคมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้มันจะมีบุรุษเออไม่นิรนามนะครับท่านผู้ชมแต่ไอตัวนี้ครับท่านเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวรู้ไปหมดรู้นั่นรู้นี่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าลองจากไอ้พวกนักฟันธงนะครับท่านไอ้ฟันธงนี้ไม่มีใครสู้มันได้แล้วนะครับท่านผู้ชมออกมาขยันซ้ายขยันหาครับท่านแล้วก็ขยันผิดกันด้วยนะเนี่ยรอบเท่าไหร่ไม่ไหวจำในการออกมาทายของมันนั้นเขาคนนั้นคือใครจ๊ะอืมสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับท่านผู้ชมหลังจากประยุทธ์ยึดอำนาจเข้ามาครับท่านก็มีกกตเดิมอยู่นะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ๊ะส่วนใหญ่เขาบอกว่าเนี่ยประยุทธ์ส่วนมากจะตั้งคนนะเนี่ยใช้ไม่ค่อยได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่สมชัยกกตศรีสุทธิยากรนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์ยังขับสายไล่ส่งเลยนะครับท่านในการเป็นกกตอะไรประมาณนี้ออกมารู้มากรู้ดีไม่หยุดยั้งเจอรองโฆษกเพื่อไทยซัดสมชัยศรีสุทธิยากรนะเนี่ยหมกมุ่นถามหมกมุ่นเรื่องอะไรวะหมกมุ่นแต่เรื่องยุบพรรคนะเนี่ยแล้วก็แจงยิบว่าเฮ้ยที่มาค่าใช้จ่ายในการสัมมนาพรรคอะไรประมาณนี้หลังจากที่เมื่อวานเริ่มได้ยินข่าวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมีผู้หวังดีไว้เฮ้ยน่าจะเป็นนักร้องเตรียมจะไปยื่นนะครับท่านถามยื่นอะไรวะยื่นสอบถามว่าเนี่ยเฮ้ยรถไฟนะเนี่ยทักษิณชินวัตรจ่ายเบี้ยหรือเปล่าถามเบี้ยอะไรจ๊ะเออค่ารถเมล์อะไรประมาณนี้ อ่ะก็มาซัดนะครับท่านผู้ชมยืนยันครอบครัวนายกรัฐมนตรีครับท่านพักที่บ้านตัวเองรองโฆษกเพื่อไทยซัดนายสมชัยศรีสุทธิยากรมึงอย่าหมกมุ่นได้ไม่ใช่มึงไม่มีเอ้ยไอตัวนี้นะเนี่ยหมกมุ่นเหลือเกินแต่กับเรื่องยุบพรรคนะเนี่ยแล้วก็มีการแจงยิบที่มาค่าใช้จ่ายสัมมนาพรรคยันครอบครัวนายกชินวัตรเอ้ยเออใช่เอ้ยต้องเป็นครอบครัวนายกชินวัตรแล้วนะครับท่านผู้ชมให้สลิมมันเดือดดิ้นครับท่านเพราะอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยมีทั้งทักษิณนะครับท่านแล้วก็ชินวัตรนะเนี่ยยิ่งลักษณ์ก็ชินวัตรอีกแม่มาแพทองธารก็ชินวัตรอีกนะครับท่านผู้ชมสลิมทำใจไม่ได้ครับท่านหลังจากเป็นกกตนะเนี่ยแล้วก็โดนขับไสไล่ส่งไปอยู่กับประชาธิปัตย์ก็สอบตกอีกครับท่านก็โดนเพื่อไทยออกมาซัดแบบนี้ระบุเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยเรื่องการสัมมนาว่าการใช้เงินของกกตแต่มีการนำครอบครัวไปด้วยวันผิดวัตถุประสงค์และอาจจะไปสู่การยุบพรรคว่างงเหลือเกินกับคุณสมชัยนะเนี่ยเป็นทั้งอดีตกกตและก็เป็นผู้สมัครสสทำไมยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องยุบพรรคอะไรประมาณนี้เฮ้ยเพื่อไทยนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยถามยังไงจ้าน้องหนู คนเรามันต้องอยู่ด้วยความหวังนะครับท่านผู้ชมความหวังว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหวังว่าเนี่ยกูต้องถูกเว้ยเฮ้ยหวังว่าเนี่ยกูฟันธงแล้วแม่งต้องใช่สุดท้ายใช่ไหมจ๊ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่หลายครั้งหลายคราครับท่านเกมการเมืองไม่ต้องดูอะไรไกลนะครับท่านเหมือนกับว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติผมมีเพื่อนเป็นไอ้นักฟันธงนะครับท่านผู้ชมจะตากผ้านะเนี่ยกูจะซักผ้าวันนี้ให้ได้เลยเพื่อนบอกอะไรจ๊ะมึงรีบซักเลยนะเนี่ยวันนี้ฝนไม่ตกเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ต้องรีบเก็บเลยนะครับท่านผู้ชมไปบอกชาวบ้านข้างซ้ายไปบอกชาวบ้านข้างขวาป้าป้าป้าผัวลุงข้างบ้านรีบเก็บผ้าถามทำไมนะเนี่ยแดดจ้าอยู่เลยอืมตอนนี้มีผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเนี่ยวันนี้ฝนไม่ตกแล้วมึงจะให้กูเก็บผ้าทำไมวะส่วนใหญ่มันมักจะออกมาตรงกันข้ามนะครับท่านผู้ชมก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านรู้สึกว่าเคยอยู่กับป้าเสรีพิสุทธิ์ด้วยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็อยู่กันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมสอบตกครับท่านสำหรับนายสมชัยกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเอ้ามาที่พรรคประชาชนบ้างครับท่านเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิหัวหน้าเท้งนะเนี่ยนัดพรรคร่วมฝ่ายค้านดินเนอร์พุธนี้จับตาประวิตรร่วมวงหรือไม่ โอ้ยนึกภาพไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชมพลเอกประวิตรของผมมันจะมาผันผือวะเนี่ยเออแต่มันก็เป็นสสอยู่นี่หว่าแต่ยังไม่เคยโผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมอยู่ในสภาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเท่าที่ผมจำได้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าบารมีหายบารมีหดนะเนี่ยตามที่มีข่าวลือออกมาหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดเป็นตัวผมนะครับท่านแล้วผมอยู่พรรคของประวิตรพลังประชารัฐอะไรประมาณนี้ ต้องต่อสายแล้วถามต่อสายไปไหนวะต่อเช้าได้ไหมบอกไม่น่าจะทันต่อไปหาพรรคนั้นต่อไปหาพรรคนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะดูแล้วครับท่านอนาคตนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะเลืองรองหรือเปล่านะครับท่านผมก็ไม่อาจแน่ใจแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ้าสำหรับพลังประชารัฐเนี่ยจะมีการมาร่วมของประวิตรไหมโอ้ยประวิตรนี้ไม่น่าจะมานะครับท่านผู้ชมสภาพก็ไม่น่าจะไหวครับท่านแต่ก็ยังคงฝันใฝ่หรือไม่นะครับท่านผู้ชมตามข่าวลืออะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยเอ้ยไอ้บางคนบอกนะครับท่านผู้ชมประวิตรอยากอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นอย่างไรต่อจ้าเบอร์หนึ่งยังเอาตัวไม่ค่อยรอดนะครับท่านผู้ชมเดินแต่ละทีกูลุ้นแทบตาย หัวหน้าเท้งพรรคประชาชนนะพรรคร่วมฝ่ายค้านดินเนอร์วันพุธนี้จับตาประวิตรจะร่วมวงด้วยหรือไม่หลังขับไล่ก๊วนธรรมนัสพ้นไปแล้วส่วนพรรคไทยสร้างไทยยังไม่นิ่งแม้นางสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประกาศอยู่ฝ่ายค้านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าแต่สสนะครับท่านผู้ชมปันใจครับท่านให้รัฐบาลเกือบยกพรรคกันแล้วตอนนี้โอ้ยเรื่องของสุดารัตน์นี่ก็น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมเก่งเหลือเกินว่าเฮ้ยเนี่ยขอได้ไหมถามขออะไรจ้าหญิงหน่อยบอกมานะเนี่ยไปออกรายการทีวีตอนเลือกตั้งครับท่านเนี่ยวอนประชาชนมาเลือกข้าพเจ้าแล้วเนี่ยแล้วเลือกมึงได้อะไรวะเลือกท่านได้อะไรจ้ะเนี่ยจะสลายการเมืองสองขั้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสลายการเมืองสองขั้วนะเนี่ยมันก็หมายถึงว่าไปรวมกันรวมเกิดเหมือนกับเพื่อไทยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วตอนหลังทำไมต้องออกมาหาซีนแบบนี้จ้ามันอกหักนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจอ่ะจากนั้นประวิตรจะมาหรือไม่มาไม่รู้แต่พรรคของสุดารัตน์นะเนี่ยแม้ตัวสุดารัตน์อยากจะมาแต่ไอ้สสทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในพรรคตัวเขาเองเนี่ยได้ปันใจไปแล้วหรือเปล่านะครับท่านให้รัฐบาลเกือบยกพรรคแล้วอะไรประมาณนี้โอ้ยโอ้ยก็ไม่รู้อีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมอันนี้มติชนส่งเข้าประกวดมาแบบนี้ครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าอนาคตเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไรคำสาปของแลมโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมจะลามมาถึงพรรครวมไทยรวมเถิดให้แตกซ่านหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ ตอนนี้ก็ไม่รู้มันหายไปไหนนะครับท่านในโบ้นั้นเนี่ยเออเดี๋ยวผมต้องไปค้นหามาอีกทีครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเอ้ยเออ add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขวันนี้ข่าวมันน้อยไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม